สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ของบริษัทอะไรครับผม
หลายบริษัท
ก็เดี๋ยวขอสอบถามต้นสายปลายเหตุหน่อยเนาะมีที่มายังไงครับผม
เข้าไปใกล้ๆหน่อย
เราไม่มีเงินจ่ายก็เจอจาก มันก็โดนปรับมาเรื่อยๆ จากเงิน300,000เป็นเงิน1 ล้านกว่าบาทภาษี เพื่อจ่ายให้ลูกจ้างไปหมดเกลี้ยงเลย
อันนี้คือไซต์อะไรครับเนี่ยไซต์ ชื่อ
CPGC นี่ค่ะการ
CPGC
CPGC ค่ะ
PGC ครับมีบริษัทผู้รับเหมามากี่บริษัทครับผม
มันหลาย เยอะอยู่แต่ของ
เป็นพนักงานหาคนงานมาทำงานบริษัท
ครับ
แต่ว่าเขาไม่จ่ายเงินเรา
อ๋อเป็นบริษัทรับเหมาค่าแรง
ใช่แต่ก็ไม่จ่ายค่าแรงเรา
โอ้นี่แสดงว่ารายเล็กรายย่อยนี่เยอะเนี่ย
มาช่วยมันเก็บมันส่งงานได้มันก็จะออกเงินให้อย่างนี้มันไม่ออก ทำไง มันไม่ออก
ภาษีที่สรรพากร ทีนี้เราก็ไม่มีเงินเสียเพราะมันไม่จ่ายเรา
ป้ามา
เจอคดีอาญา
ให้พูดนานๆเลย เอามาป้าอยู่นี่เดี๋ยว
เอาลบ
แก้ถ่ายอ่ะแก้ถ่ายก่อนนะ
เพื่อให้ท่านติดตามเงินที่บริษัทกวางซี ไม่จ่ายค่าแรงพวกเรา พ่อให้ ออกใบส่งงานพอส่งงานปั๊บออกใบกำกับภาษี ซึ่งเรายังไม่ได้รับเงิน แต่เราออกใบกำกับภาษีไปก่อนสรรพากรก็ไม่ทราบหรอกว่าเราได้เงินไม่ได้เงินแต่เราออกใบกำกับภาษี ป้าจาก300,000เป็นล้าน โดนปรับ
จังหวัดพูดแล้วครับ
เดี๋ยวจะรับเรื่องไว้ให้ครับ เดี๋ยวให้ศูนย์ธรรมดูแล แล้วก็เรียกผู้เกี่ยวข้อง
ขอบพระคุณท่านมากเลยค่ะ ยังไงก็
ว่ามีการแจ้งความไปแล้ว
แจ้งความหมดแล้วค่ะ เอามอสนี่เราจะให้
เดี๋ยวอาจจะต้องขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
เอางานนี้เราผู้สูงอายุ
เป็นต้น แล้วก็บางรายก็ หลักแสนนะครับ บางรายก็หลักล้าน แต่บางรายหลัก10 ล้านหลัก12 ล้าน เดี๋ยวจะขอตรวจสอบให้นะครับ เพราะว่าเพิ่งทราบละเอียดกัน นะครับ ก็ทราบว่ามีการแจ้งความไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน นะครับ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อน แล้วก็เดี๋ยวทางศูนย์ธรรมคงจะสารไปทางคดีด้วย ว่าถึงไหนอย่างไร นะครับกระบวนการเราศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยเราสามารถเรียกไกล่เกลี่ยได้แต่ถ้าเกิดไปสู่กระบวนการศาลแล้วเราทำอะไรไม่ได้ นะครับอันนี้ก็อยู่ในระหว่างนี้เราสามารถดูแลได้อยู่
ของปลาจีนป้าฝากด้วยได้ไหม
ครับเดี๋ยวดูให้หมดครับ
ยังไม่ได้ส่งของปลาจีน
ไปจ้างไปจีนนะเดี๋ยว เอาไปก่อน
เดี๋ยวเขียนให้ไปจีนเดี๋ยวเขียนให้จังหวัด
โดนหลอกมาจากปลาจีน
โดนหลอกผู้สูงอายุ
ใช่ หักเงินเดือน
เดี๋ยวนะ สมมติว่าซีดีไม่ใช่
โอเคครับได้วันนี้กันได้เลย